Yeah. My come on, never sleep on me. Eyes on my chain, 숙여 너의 고개를. What you looking at, fool? 너의 눈 흐리멍텅했고 Find your comfort from another, yeah. I go low like undercover, yeah. Wanna know my name? 죽지 않은 이름 위에 부어버려 기름. Yes, you can even guess me, 'cause I'm baby.
สวัสดีครับเพื่อนๆในวันนี้อยู่กับผมปิยวัฒน์จิตมาและ AutovisionMag ดอท คอม ครับ ข้างๆผมนี้คือ New Mazda CX-3 ใหม่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นของ Mazda ที่เข้ามาเติมเต็มความต้องการของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการอะไรที่มันท้าทายมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับการปรับเปลี่ยนปรับปรุงในหลายๆจุด เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเส้นสายที่เขาให้มานี้มีอะไรบ้างที่มันเพิ่มเข้ามาแต่ที่แน่ๆผมเห็นแล้ว ชุดแต่งของเขารอบคันนี่มันถูกเพิ่มเข้ามาด้วยสีดำเงามามันดูสปอร์ตคมเข้มน่าดู เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ ดูฮะชุดแต่งของเขานี่แหม ดูครับเขาถูกตกแต่งด้วยสีดำเงานะ เพิ่มเข้ามานี่โอ้โหกระจังหน้าของเขาเป็นเส้นสีดำเงา โดยเขาเลือกใช้โทนสีดำเงาตัดกับสีตัวรถครับ ผมว่ามันดูพรีเมียมนะ ในกลุ่ม บี เอส ยู วี ของเขาเนี่ยมันก็ต้องบอกว่า Mazda ก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะ และยิ่งมาปรับปรุงแบบนี้ผมว่ามันยิ่งดูเท่และดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้นนะฮะนี่ฮะกล้องรอบคันอยู่แล้วครับ นี่เราจะเห็นอยู่แล้วมีกล้องมาให้ครับนี่ฮะชุดไฟหน้าของเขา แม่มันดูคงเอกลักษณ์ไว้อย่างดีครับ ชุดขอบด้านข้างนี่ครับ คิ้วจะถูกตกแต่งใหม่ด้วยเป็นสีดำเงา เปลี่ยนจากสีเดิมที่เป็นสีด้านนี่เขาใช้เป็นสีดำเงาครับล้อลอยก็เป็นล้อแม็ก สีแบบ two-tone ก็คือมีสีดำตัดกับสีเงาด้านนอกครับ ผมว่าโอเคนะโฉมนี้ดูดีเลย ยิ่งได้สีเทาใหม่นี่ด้วยนะโอ้โหมันยิ่งว้าวมากฮะ ถ้าขยับมาด้านข้างเราจะเห็นชัดเจนเลยครับ ตั้งแต่เสา A เสา B ด้านจนถึงด้านท้ายเนี่ยเขาเลือกใช้สีดำทั้งหมดเลย นี่กระจกมองข้างด้วยมาพร้อมไฟเลี้ยวนะนี่ครับเป็นสีดำใหม่หมดเลยนี่ครับ แต่เขาก็ยังไม่ทิ้งความหรูหรานะท่านผู้ชม เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าใช้แบบโครเมียมเสริมเข้ามา อันนี้มันก็ทำให้รถยังดูมีคลาสยังดูมี luxury มากขึ้นนะฮะ นี่ฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาในรายผลิตของเขานะครับ เป็นรุ่น Mazda Lux นี่อันนี้ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้นี่สวยงามครับ CX-3 ใหม่ กันชนด้านท้าย นี่ อันนี้ชัดเจนเลย เขาใช้เป็นสีดำเงาเลยนี่ฮะ ทั้งชิ้นเลย นี่ปลายท่อแบบคู่ โอ้โห แล้วก็นี่ฮะ Skyactiv G ปั๊มแบบนี้แน่นอนที่สุดครับ เขาก็ต้องมีเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร มา Skyactiv ส่วนอื่นเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นี่ฮะต้องบอกว่านี่ฮะที่เราเดินดูทั้งหมดเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ ใช้ได้เลย คือเขามีความสปอร์ตความพรีเมียมจริงๆฮะแค่สีเทาใหม่นี่ผมก็เห็นแล้วก็แบบดูวัยรุ่นมากๆเลยฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดเห็นภายในท่านผู้ชมจะบอก เฮ้ยเขาทำขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ภายในเขาเปลี่ยนใหม่นี่ยิ่งว้าวกว่าเดิมนะ ตามมาดูนี่ โห ขยับมาดูภายในกันหน่อย เบาะนั่งนี่โอ้โหเห็นเลยว่าเขาเปลี่ยนไปมีลูกเล่นด้วยนะ แทรกเข้ามาตรงผ้านี่ฮะส่วนของอ่าที่เป็นส่วนของ อ่ากำมะหยี่นี่ดูครับ แล้วตรงนี้จะเป็นหนังฮะใช้สลับกันหนัง แต่เมื่อกี้ผมลองนั่งแล้วนี่เขาโอบกระชับลำตัวก็จริงนะ แต่ว่าตรงแผ่นหลังเนี่ยมันรู้สึกนุ่มนี่ผมว่าดูดีนะเขาเพิ่มดีไซน์มานี่ครับ แต่ว่าไฮไลท์นี่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นคือคอนโซลแน่ บุนุ่ม เป็นสีฟ้าเทา <laughs> เดินได้ด้วยสี copper เห็นไหมครับ นี่ฮะเขาใช้สี copper ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่นะ ปกติก็จะเป็นสีแดงมั่งสีขาวมั่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสี copper ครับ เช่นเดียวกันกับกรอบของช่องแอร์เห็นไหมฮะเขาจะใช้สี copper ก็คือสีทองแดงเนี่ยนี่ฮะแทรกเข้ามาตัดกับสีดำเงานี่ฮะที่ครอบมาอีกทีหนึ่งนี่ครับตรงนี้โอเคเลย มี wireless charger มาให้ครับในรุ่นนี้ไม่ต้องกลัว แล้วก็การดีไซน์ของเขานี่มี paddle shift มาให้พวงมาลัยตรงนี้ฮะมีฝั่งนี้เป็น multifunction ก็คือจะรวมกันหมดเลยครับนี่ฮะการรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าอะไรพวกนี้มีมาให้ค่อนข้างครบครับนี่ฮะมี Head Up Display มาให้ด้วยยังคงไว้หมดทั้งหมดเลยฮะแน่นอนการออกแบบภายในของห้องโดยสารของเขาเนี่ยเขาต้องการเน้นอยู่แล้วว่า Mazda เนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของรถ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่คุณขับ Mazda คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนคุณกำลังควบคุมรถอยู่แล้วรถเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคุณเลย ในส่วนของหลังคาก็ขาดไม่ได้ครับซันรูฟ นี่ มีซันรูฟมาให้ครับ นี่เฉพาะช่องหน้าเห็นไหมครับ นี่เปิดได้ด้านหน้านี่ฮะถ้าอยากชมบรรยากาศก็เปิดเอานี่ฮะดูครับ เบาะนั่งด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับเขาก็มีลูกเล่นใส่เข้ามาครับแน่นอนที่สุดฮะไม่ต้องห่วงเลยผมว่านะ เรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆเขาให้มาค่อนข้างครบถ้วน i-Activsense ของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะ Mazda จัดเต็มเสมอ อย่างเช่นอ่า lane watch การปรับไฟหน้าแบบสูงต่ำอัตโนมัติอะไรพวกนี้เขามีมาให้เลยฮะแล้วก็มี เอ็ม เอ็ม ซี ของเขาก็คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเนี่ยก็คือเป็นแบบ Stop and Go ฮะท่านผู้ชมครับไม่ต้องห่วงเลย อันนี้ถือว่าจัดเต็มมากๆ ผมบอกได้เลย Mazda เนี่ยยังไงก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจยิ่งได้รุ่นนี้มาอีกนะ โอ้โห มันดู เจ๋งมาก เดี๋ยวขยับไปลองนั่งเบาะท้ายกันดูหน่อยเบาะหลังเบาะหลังว่าจะฟิตขนาดไหนเพราะลำตัวผมค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวมาดูนะฮะ ในส่วนของโดยสารตอนหลังเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ อืม พอเราเข้ามานั่งแล้วเนี่ย ผมก็ ตัวใหญ่เหมือนกันนะก็รู้สึกว่ามัน ก็นั่งได้นะ ก็เดินทางสี่คนกำลังดี เกินจากนี้ผมว่าเริ่มไม่เหมาะแล้ว เพราะว่าด้วยไซส์เลสไซส์ของเขาเนี่ยมันเป็น บี เอส ยู วี อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำทำใจนิดนึง แต่ว่าก็โอเคเบาะนั่งนุ่มดีนี่ฮะนั่งแล้วรู้สึกกระชับดีฮะเฮ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่ แต่ว่าไม่มีแอร์หลังมาให้นะเขาไม่มีแอร์หลังมาให้นี่ฮะแอร์ตอนหลังไม่มีเบาะยังเป็นดีไซน์เดียวกับเบาะคู่หน้าครับ ก็คือมีรอยอย่างเงี้ยฮะมีปั๊มปั๊มตรงนี้มาเพื่อความสวยงามนี่ใส่มาให้ด้วยครับ ตรงนี้ฮะใช้ได้มีที่วางแขนมาให้ ที่วางแก้วน้ำอ่าดีไซน์ดีอันนี้อ่าอันนี้ต้องชมดีไซน์เขาใช้ได้เลยนะนี่ฮะแล้วส่วนเบาะคู่นี้ไม่ใช่แค่นั้นนะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะ ปรับเพิ่มสัมภาระสามารถพับได้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ความพิเศษของเขานี่มันไม่ได้เป็นสวิตช์อืมมันเป็นแบบกดนี่เป็นกดแล้วก็ดึงลงมาท่านผู้ชม นี่ พับแล้วก็ใส่ของได้ผมว่าใส่ถุงก๊อฟได้นะ แล้วเวลาที่ใครไปต่างจังหวัดแล้วอยากได้ของได้อะไรเงี้ย ผมว่าโอเคเลยนะ ใส่ได้แต่เพียงแต่ว่าคือถอดแผ่นด้านหลังออกเท่านั้นเองนี่ฮะ ก็ได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเหมือนกันนะนี่ฮะแต่ถ้าเดินทางไกลยังไงผมแนะนำว่าสี่คนกำลังดีถ้านั่งนะ นี่ฮะโดยโดยรวมประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปลองขับแล้วจะมาสรุปให้ฟังว่ากับราคา เจ็ดแสน หน่อยๆเนี่ยคุ้มไหม คุณว่า G Vectoring Control ของเขาที่เป็นเจนใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนามาใหม่ล่าสุดเลยเนี่ย มันจะควบคุมรถได้ดีขนาดไหน เอาอยู่หรือไม่ นี่เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองขับแล้วจะมาสรุปให้ฟังฮะฟันธงกันไปเลย แน่นอนครับ มาลองทดสอบกันสักนิดนึงในการเดินทาง โอ้โหผมว่า Mazda ก็ยังคงเป็น Mazda ครับ สไตล์ของเขา ไม่ได้นุ่มนวลนะ อย่าคาดหวังว่าจะต้องนุ่มนวลแต่บอกได้เลยว่าขับสนุก G Vectoring Control รู้สึกได้เลยเวลาที่เราเลี้ยว คืออารมณ์มันแบบเหมือนรถมันพยายามดึงเข้าไปเลยอะมันดึงเข้าไปเลยอะมันคมกว่าเดิมอะมันรู้สึก เวลาที่เราเลี้ยวแทนที่เราจะกว้างๆแต่อันนี้มัน ปื๊ดเข้าไปเลยฮะ อันนี้ ดี อันนี้ต้องชมเขาจริงๆครับ ตัวเลือกของเขาในรุ่นนี้มี สี่ รุ่นย่อยนะ ในโมเดลนี้มี สี่ รุ่นย่อย ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น แล้วก็ไปจบที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น นี่อยู่ที่ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ลองไปดูกันฮะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษที่ใส่เข้ามารุ่นรุ่นล่าสุดที่ใส่เข้ามาฮะก็จะมีชุดแต่งรอบคันมีสีนี้ด้วย สีเทา Aero Grey ของเขานี่ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยฮะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ระบบความปลอดภัยเนี่ยยังให้มาครบถ้วน Mazda ไม่ได้ตัดอะไรออกครับ i-Activsense ยังมีอยู่ครบถ้วนครับ อันนี้เราก็เหมือนมา recap กันอีกทีมามาลองขับกันอีกอีกรอบนึง เนี่ยแต่ว่า ผมก็ยังเชื่อ Mazda สมรรถนะของเขานี่มันยากจริงๆที่ได้แบบพอได้อยู่แล้วจะขับช้าๆไปเรื่อยๆ ใครขับผมว่าก็ลืมตัวนะเพราะรถเขาขับสนุกอะ ขับสนุกแล้วที่สำคัญช่วงล่างแน่นมาก หนึบจริงๆ Mazda ก็ยังคงเป็น Mazda Skyactiv เขาเนี่ยทำงานยอดเยี่ยมจริงครับ เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังตอนท้ายแล้วกันครับ หลังการที่เราทดสอบและเดินทางกันมาครับว่า โดยรวมแล้วเป็นอย่างไร กับโมเดลนี้เหมาะไหมกับราคาที่ให้มาก็อยู่ที่เดี๋ยวตอนท้ายเราจะไปรวบรัดตัดความให้ฟังครับ ตอนนี้ผมขอไปสนุกกับเขาอีกหน่อยแล้วกันฮะ เสร็จสิ้นครับสำหรับการทดสอบครั้งนี้ฮะ Mazda CX-3 ใหม่ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Sport Lux ที่ดู สมบูรณ์แบบในด้านของอารมณ์ฮะเพราะว่าเขา สิ่งที่ให้มาเนี่ยมันดู ดูทันสมัยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเทา Aero Grey เนี่ยยิ่งสีนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าเด็ดขาดจริงๆ ส่วนสมรรถนะไม่ต้องห่วงครับ Mazda ยังคงจัดเต็มจัดหนักอยู่เช่นเคยครับ Skyactiv สองจุดศูนย์ จี ของเขาบ้า ตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆครับ แล้วที่สำคัญคือ ความสนุกในการขับขี่ไม่ได้อยู่แค่เครื่องยนต์อย่างเดียว G Vectoring Control ของเขาเนี่ยแหมมันทำให้เราเข้าโค้งได้ง่าย การเข้าออก การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันดูกระชับไปหมดเนี่ยเสน่ห์ของเขายังอยู่ครบถ้วนครับ ในรุ่นนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น โอ้โห แต่สิ่งที่คุณได้มาก็ไม่ธรรมดานะ เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย สิ่งที่อยู่ภายในที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายในวัสดุอันยอดเยี่ยมของเขา ที่สำคัญระบบความปลอดภัย i-Activsense ของเขาเนี่ยว้า จัดเต็มจริงๆครับ เรียกว่า ใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งซึ่งเป็น บี เอส ยู วี ไซส์นี้กำลังเหมาะกับครอบครัวที่กำลังเริ่มต้น แต่ว่าต้องการความท้าทายใหม่ๆในการเดินทาง ผมว่าคุณต้องมามองนี่ฮะ Mazda CX-3 ใหม่ครับ รับรองไม่ผิดหวัง วันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วย แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง วันนี้ฟ้าครึ้มๆเขาบอกเข้าหน้าหนาว แต่ทำไมยังร้อนอยู่ไม่แน่ใจเหมือนกัน